สวัสดีค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนว่า นามสกุลของคุณแพร-วทานิกา ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา เป็นหนึ่งในราชสกุลที่เก่าแก่ของไทย ราชสกุลปัทมสิงห์ในราชกิจจานุเบกษา เขียนไว้ไม่มีไม้ทัณฑฆาต เป็นราชสกุลของพระเจ้าวรวงศ์เธอชั้นที่หนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระราชทานให้ผู้สืบราชสกุล ในพระเจ้าราชวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชายบัว พระองค์เจ้าชายบัวนั้นเป็นโอรสในสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถ วังหน้า เป็นพระราชอนุชารวมพระราชนกชนนี กับเจ้าจอมมารดา ชื่อเจ้าจอมมารดาศรี พระองค์เจ้าชายบัว สิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่สาม โดยคำว่าปัทมสิงห์มาจากปัทมะ แปลว่าดอกบัว ซึ่งก็คือพระนามของพระองค์เจ้าชายบัว และคำว่าสิงหะ มาจากคำว่า สุรสิงหนาถ นามของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถนั่นเอง สำหรับคุณแพร-วทานิกา ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา เป็นธิดาคนโตจากทั้งหมดสามคนของคุณณภดนัย ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา กับคุณพินทิพาเทวกุล สกุลเดิมว่า จาตุรจินดา เป็นหลานย่าของคุณจันทนาโอบายวาท นักร้องวงสุนทราภรณ์ และเป็นหลานยายของหม่อมหลวงเทพินเทวกุล ในวัยเด็ก คุณแพรเรียนที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย และได้ไปเรียนต่อพื้นฐานทางด้านการออกแบบ โดยรับวุฒิอนุปริญญาศิลปะและการออกแบบ Diploma in Art and Design จาก Central Saint Martins ที่ลอนดอน เป็นเวลาหนึ่งปี และศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเสื้อผ้าสตรีที่ London College of Fashion ก่อนเรียนจบ หก เดือน เธอย้ายไปเรียนสาขาการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ Product Design and Development แทน ซึ่งภายหลังจากจบการศึกษา คุณแพรได้กลับมาประเทศไทย และทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตนเอง โดยใช้ชื่อจริงของเธอ คือ วทานิกา ซึ่งคอลเลกชันแรก คือ Autumn Winter สองพันสิบเอ็ด วทานิกา เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ นอกจากแบรนด์เสื้อผ้าที่คุณแพรตั้งใจทำแล้ว เธอยังได้เปิดช่อง YouTube ชื่อว่า วทานิกา ซึ่งรายการที่โด่งดังเป็นพลุแตก จนเกิดวลีต่างๆมากมาย ดังเช่น สาจ๋า ก็คือ This is me วทานิกา โดยปัจจุบันดำเนินรายการมาจนถึงซีซั่นสองแล้ว ทั้งนี้คุณแพรยังมีผลงานในวงการบันเทิงมาให้เห็นกันบ่อยครั้งอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณาเป็นต้น